ฮัลโหลทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่เกม Zone four Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนเคลียร์คลัง อี พี ที่ ยี่สิบ ของเราโอ้โหเดินดำเนินการมาถึง ยี่สิบ อี พี แล้วทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ก็มีทริคไม่ใช่ดิ มีคำถามมาถามคนที่ลงวันละร้อย ร้อยรอบอัพนะครับ ลงดัน ลงยังไงให้ไม่ท้อ คอมเมนต์บอกผมหน่อย ยี่สิบ รอบผมท้อแล้วนะ เอาจริง ยี่สิบ รอบผมท้อแล้ว มันขี้เกียจอะนะครับ มันเล่นนาน มันต้องกดคีย์บอร์ดตลอด มันเล่นด่านเดิมๆ ผ่านไปวนซ้ำวนซ้ำอยู่อย่างเงี้ย ถามหน่อยดิคนที่ลงแบบวันละร้อยรอบอัพอะ ลงกันยังไงนะ มีความอดทนยังไง มีทริคบอกผมไหม คอมเมนต์มาหน่อยนะ นะครับ เพราะว่าผม ยี่สิบ รอบ สองสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ย สาม สามสิบ รอบ สี่สิบ รอบก็เหลือแล้วอะ เออ มันไม่ไหวแล้วอะ เปิดเสียงเพลงยังวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง อ๋อ เปิดแล้ว เดี๋ยวนะ เสียงทุกตัวเลยวะเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว โทษ <laughs> ขอโทษขออภัยครับทุกคน เอ่อ เมื่อต้นคลิปเมื่อกี้ถ้าเสียงมันมั่วๆไป <laughs> ขอ ขออภัยด้วยนะทุกคน ลืมครับ ลืม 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 อ่ะ เข้าเรื่องของเรากันต่อครับ ก็สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เป็น Harlem Harlem อีกแล้ว เดี๋ยวคนก็มาคอมเมนต์ถาม ทำไมเลือกลง Harlem ผมพยายามจะลงให้ ไอ ดี ไก่ผมอะ บัตร ไอ ดี ไก่ผมอะหมดนะครับ ยิ่งลงไอ้พวกเนี้ย วันต่อมา จี เอ็ม เอาโค้ดมาแจกแล้ว เป็นบัตร Harlem บัตร H Road แล้ว ก็เลยลงสองอันเนี้ยไม่จบสักที ว่าจะไปเกรฟนานแล้วเนี่ย เกรฟยังไม่เล่นเลยเนี่ย เห็นไหม มีหก ไอ ดี นะ ตัวไก่อะ มีหก ไอ ดี เอ้ย ตัวไก่มีห้า ไอ ดี รวม ไอ ดี หลักอะ ดูดิ มีบัตรเกรฟอยู่ หนึ่งถึงสี่ อะ ยี่สิบ ใบอะ หก ไอ ดี อะ ยังไม่ลงเลยอะ ผมว่าจะลง อ่า Harlem H Road Hotel Subway ให้หมดก่อน แล้วก็ไปต่อ Temple แล้วไปต่อเกรฟ หนึ่งถึงสี่ อะไรเงี้ย แต่ Harlem แม่งบัตรเยอะจริงทุกคน ไอ ดี หลักผมดองไว้อะ เป็นร้อยใบอะ ที่เป็นบัตรฟรีแลกเปลี่ยนไม่ได้อะ อ่ะ เดี๋ยวมานับกันนะครับผมคลิปนี้ ไอ ดี แรก สามแสนหก ครับ แล้วก็มีบัตร Harlem สิบหก ใบครับ ไอ ดี ที่สองครับ สามแสนห้า ก็มี Harlem สิบสอง ใบเป็น ยี่สิบแปด ใบครับ ไอ ดี สุดท้ายครับ เป็น อ่า ไอ ดี นี้มี สิบสอง เป็น สี่สิบ ใบ อ่ะ มาดูกันวันนี้ผมจะลงครบ สี่สิบ ครั้งเลยหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะเบื่อก่อนหรือเปล่านะทุกคน อ่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครมีทริคการลงดันวันละ ห้าสิบ รอบ ร้อย รอบอัพต่อวันก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ไม่มีคูณเซนนะครับ อ๋อ ผมลืมเลย คลิปที่แล้วที่ผมถามว่าทำไม ล็อกอินพรีเมียมเขาถึงเอาคูณเซนเปลี่ยนมาเป็นยาใหญ่นะครับ ก็เขาประกาศแล้วนะว่าเอาไอเทมคูณเซนออกจากทุกๆไอเทมที่แบบเปิดได้คูณเซนนะเขาเอาออกหมดแล้วนะครับ ที่เห็นค้างๆอยู่ตอนนี้ก็คือแบบมันเป็นคูณเซนอันเก่านะครับ ที่เขาขายตะขายอยู่ตลาดแล้วมันขายไม่ออกมันก็เหลือมาถึงทุกวันนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนั้น วันนี้ประมาณ สี่สิบ รอบนะทุกคน Harlem ในระหว่างเล่นก็อาจจะได้จากล็อกอินนี้ด้วยนะครับ จากล็อกอิน สาม ชั่วโมง เพราะว่า สี่สิบ รอบใช้เวลาคร่าวๆประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ในการลง ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ สี่ชั่วโมง ถึงกี่โมงวะเนี่ย ตีห้า หกโมง เจ็ดโมง แปดโมง ถึงแปดโมงเช้า อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นถึงหรือเปล่า นะครับ หรืออาจจะเล่นถึงหกโมงเจ็ดโมงสักยี่สิบสามสิบรอบนะ ในคลิปนี้นะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน อ่า เดี๋ยวขอสร้างปาร์ตี้แป๊บหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวมาจำช่วยกันก่อนแป๊บหนึ่ง ไอ ดี หลัก สามล้านหกครับ ไอ ดี นี้ สามแสนหก ไอ ดี นี้ สองแสนเก้า ไอ ดี นี้ สามแสนห้า สามแสนหก เท่าไหร่วะเนี่ย รวมๆกัน รวมกันที่สี่ ไอ ดี เนี่ย สามแสนหก สองแสนเก้า ห้าแสน แสนห้า หกแสนห้า บวกสามแสน เก้าแสนห้า เก้าแสนห้า อ่ะ รวมแค่ ไอ ดี ไก่นะ เก้าแสนห้า ไอ ดี หลักมี มี สามล้านหกแสนแปดหมื่น ประมาณนั้นนะครับ เก้าแสนห้า ไอ ดี ไก่ โอเค ไปทุกคน ฮาเร็ม ยี่ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ ยี่สิบ รอบ ไม่รู้จะลงกี่รอบวันนี้ เดี๋ยวเราติดตามครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มเสร็จเลย เดี๋ยวมาสรุปให้อีกทีหนึ่งตอนฟาร์มเสร็จนะ ไม่มี quest นะ ผมไปรับ ไปดูมาแล้ว เมื่อกี้เป็น quest ของ H Road ซึ่ง H Road เป็นคลิปที่แล้ว ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนผมฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะ อย่างที่บอกครับ ใครมี trick ในการฟาร์ม ห้าสิบ รอบ up ต่อวันเนี่ย คอมเมนต์บอกผมด้วย <laughs> ต้องใช้ trick แบบไหนนะครับ หรือว่าฟาร์มไปด้วย ดูอะไรไปด้วยนะครับ ไปเจอกันทุกคน เดี๋ยวขอเวลาฟาร์มก่อน โอเค วัยรุ่นเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมลงไปทั้งหมด สี่สิบสาม รอบนะครับ เดิมทีมีอยู่ สี่สิบ ใบนะ จากตัวไก่เนาะ แล้วก็ได้จากล็อกอิน สาม ชั่วโมงด้วยครับ เล่นไปเล่นมามัน สาม ชั่วโมงไง ตัวไก่ก็เลยได้มาอีก ไอ ดี ละหนึ่งเป็นสาม เป็น สี่สิบสาม รอบครับ ก็มี ไอ ดี ที่หลุดไปบ้าง สอง สอง อ่า สองสาม ครั้งนะครับ ไม่ได้หลุดพร้อมกันนะ แบบหลุดทีละตัวนะครับ สลับกันหลุดอะ ไอ ดี ไก่อะประมาณนั้นนะครับ โอเค ผมขายพวกขอบฟ้าขอบเขียวขอบขาวไปทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เงินมาเท่าไหร่ โอเค ไอ ดี ไก่ตัวแรกครับ แปดแสนห้า ครับ ไอ ดี ที่สอง ตีไป แปดแสน แล้วกัน ล้านหกแสนห้าหมื่นนะ ล้านหกแสนห้าหมื่น อันนี้ เจ็ดแสนเจ็ด ล้านหก สองล้านสาม สองล้านสี่ สองล้านสี่แสนสามหมื่นครับ ลบออก เก้าแสนห้า เดิมทีตัวไก่รวมกันมี เก้าแสนห้า เนาะ ลบออก สองล้านสี่แสนสามหมื่น ใช่ไหม ตัวไก่ได้มา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น บาททุกคน ล้านสี่ ตีไปกลมๆมาล้านห้า หนึ่งจุดห้า เอ็ม ครับ ตัวไก่สามตัว แล้วก็ ไอ ดี หลักครับผม จากมีอยู่เท่าไหร่ สามล้านหก เป็น สี่ล้านสาม ได้มาประมาณ เจ็ดแสน ครับทุกคน ตัวหลักอีก เจ็ดแสน บวกล้านห้า สองล้านสองครับ สี่สิบสาม รอบครับ ลงไปทั้งหมด สี่สิบสาม รอบ สี่ชั่วโมงครับทุกคน มีความอดทน อดทนสูงมากนะเนี่ย สี่สิบ กว่ารอบ ลงได้ไงวะเนี่ย <laughs> ปกติไม่เคยลง สี่สิบ ดึลงถึง สี่สิบ เลยนะ เยอะสุดก็ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม รอบอะ อันนี้ สี่สิบสาม รอบ เยอะขึ้นมาอีก สิบ รอบเลยนะ เหนื่อยอยู่พอสมควร ต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน <laughs> อ่ะ เงิน M ล้วนได้มาประมาณ สองจุดสอง เอ็ม แล้วนะครับ รวม ไอ ดี ไก่ รวม ไอ ดี หลักนะครับ แล้วก็สุ่มแก้ว สามสิบเจ็ด อัน สุ่มแก้วอันละ สองพันห้าร้อย ก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นห้าพัน เหรียญแก๊ง หนึ่งพันห้าร้อย แปดหมื่นห้าพัน เก้าหมื่น หนึ่งแสน อ่ะ ประมาณนี้ รวมตัวทรงอักษร ตีไปแสนห้าแล้วกันนะครับ ตีไปแสนห้า สองล้านสอง สองล้านสามครับ แล้วก็ใบบวก ได้กันแตกมาหนึ่งอันนะครับ กันแตกมาด้วยหนึ่งใบครับ ใบบวกจาก ยี่สิบแปด ใบนะทุกคน ได้มาทั้งหมด ยี่สิบหก ใบครับ ใบละ หมื่นเก้าพัน ก็เป็น สี่แสนเก้าพัน บวกของจิปาถะเมื่อกี้ แสนห้า ห้าแสน หกแสน อ่ะ หกแสนสี่ หกแสนสี่ บวกกันแตกเท่าไหร่ กันแตกน่าจะประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ เค ใบบวกกับกันแตกนะรวมๆกันก็ แปดแสนหกหมื่นสี่พัน แปดแสนหก แล้วก็บวกของจิปาถะที่ได้มา แสนห้า เป็น เก้าแสน เป็น หนึ่ง เอ็ม พอดี บวก สองจุดสอง ที่ได้มาเป็น สามจุดสอง เอ็ม ครับทุกคน คุ้มไหม ที่ผมคาดการไว้อะมันน่าจะได้ประมาณเกือบๆ สี่ เอ็ม นะ ที่ผมคาดการไว้รวมขายของรวมเงิน เอ็ม อะ ผิดคาดนิดนึงครับได้มาแค่นี้เลย ใบบวกทรหดมากได้แค่ ยี่สิบหก ใบนะ ลงไป สี่สิบสาม รอบ น้อยไหม ทุกคนว่าน้อยไหม ไม่แปลกใจหรอก ทำไมใบบวกมันแพง ผมก็ว่ามันน้อยอยู่นะ ทุกคนว่ามัน drop ยากไหม ผมลง สี่สิบสาม รอบกันแตกมารอบมาใบเดียว เอ่อ ใบบวก ยี่สิบหก ใบ ผมว่าน้อยมากๆนะ ปกติผมลง Harlem ยี่สิบสี่ รอบผมได้ใบบวกมา ยี่สิบเอ็ด ใบนะครับ เมื่อก่อนเลยก่อนที่ไอ rate ตีบวกคูณสองจะมาสัปดาห์ที่แล้วอะ ลง ยี่สิบสี่ รอบได้ใบบวก ยี่สิบเอ็ด ใบครับ อันนี้ลง สี่สิบสาม รอบได้แค่ ยี่สิบหก ใบ rate ใบบวกเชี่ยจัดอะ <laughs> เชี่ยมากนะครับทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ตามนี้ครับ rate ใบบวกนะครับ เหนื่อย เหนื่อยมากคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ไม่ชื่นชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สี่ ชั่วโมงครับ สี่สิบสาม รอบ ได้มาคร่าวๆ สามจุดสอง เอ็ม ครับ